และตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บูธของ Changan Automobile นะครับในงาน Motor Expo 2023 ซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อพูดถึง Changan นะครับเราจะได้เห็นรถในเทคโนโลยีล้ำๆแบบรถไฟฟ้า และที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับนี่เป็น concept car ใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว่า Via ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับแต่บอกเลยว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา แต่แค่มองผ่านๆแล้วโอ้โหมันจะล้ำอะไรขนาดนี้นี่รถไฟฟ้านะครับ ซึ่งรถไฟฟ้านะครับที่มาเปิดตัวในงานนี้นะครับ นี่เลยฮะ Deepal นะครับ มี Deepal ตั้งแต่ L07 Deepal S07 นะครับ
We just launched the two hero models, Deepal L07 and S07, which represent the latest and advanced technology under Changan Group brand at Motor Expo. Deepal L07 Sports Fastback EV with cutting-edge design, crafted by our international design team, earning the world recognition from Red Dot Award 2023. And Deepal S07, a smart lifestyle SUV, reflects the lifestyle of modern individuals, combining advanced driving technology with state-of-art design. Let's touch the future and explore Deepal product and Motor Expo. Now the products are ready for booking today at our booth. We sincerely welcome all the customers to start a new driving experience with Deepal. Thank you. ขอบคุณครับ
และนี่คือความพิเศษสุดนะครับ จาก Changan Automobile ครับ กับ Deepal L07 รถยนต์ Fastback ไฟฟ้าคันแรกนะครับ ของ Changan Automobile เจ้าของรางวัล Product Design Award จาก Red Dot Award 2023 ครับ ซึ่งโดดเด่นด้วยภาพลักษณ์ภายนอกนะครับ กับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับ และยังคงความเรียบหรูด้วยกระจังหน้าแบบมินิมอล ตกแต่งด้วยไฟหน้า LED อัจฉริยะ และนอกจากนี้นะครับมีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ด้วย เสริมด้วยการใช้เส้นสายอันพริ้วไหวที่ด้านข้างของตัวรถ ช่วยเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ครับ ประกอบกับการใช้งานแพลตฟอร์ม EPA1 นะครับทำให้ Deepal L07 มีการทรงตัวและควบคุมที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับมอบอัตราเร่งอันทรงพลังแก่ผู้ขับขี่ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 190 กิโลวัตต์นะครับ หรือ 258 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุดถึง 320 นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 66.8 กิโลวัตต์อาวครับ ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 540 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มๆ 1 ครั้ง มาตรฐาน NEDC และความพิเศษอีกหนึ่งรุ่นนะครับ Deepal S07 ครับ รถยนต์ไฟฟ้า SUV อเนกประสงค์ขนาด 5 ที่นั่งนะครับ ถือว่าเป็น Smart Lifestyle SUV เลยก็ว่าได้ เพราะนี่คือตัวแทนไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ผสานเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูง และการออกแบบที่เรียบหรูอย่างลงตัว เสริมด้วยหลังคากระจก Panoramic Glass Roof นะครับ ขณะที่ห้องโดยสารภายในเนี่ยถูกออกแบบให้หรูหราด้วยแรงบันดาลใจจากเรือยอชต์ ประกอบกับการใช้แพลตฟอร์ม EPA1 เช่นเดียวกับรุ่นของ L07 ด้วย มอเตอร์ไฟฟ้านะครับขนาด 190 กิโลวัตต์ หรือ 258 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด 320 นิวตันเมตร และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ครับ 66.8 กิโลวัตต์อาวให้ระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 485 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มที่ 1 ครั้ง มาตรฐาน NEDC และนี่คือความพิเศษสุดล้ำนะครับ กับรถไฟฟ้าจาก CHANGAN มาพบกับความพิเศษนี้กันได้นะครับ ที่ Motor Expo 2023 ครับ แล้วเจอกันนะครับ